มันหายไปได้ไงไว้เชี่ยเหลือเชื่อบ้านะตายี่ไม่หายไปไหนวะรถพังไอ้หลงไอ้หลงรถพังรถพังเลยเรถพังไม่หายไปไหนแล้วไว้เชี่ยเฮ้ยเอ้ยไม่หายไหนวะวิ่งเร็วจังวะไอ้สัตว์ ให้เกากีตาร์ประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดูไอ้ท่อนเริ่มอ่ะท่อนเริ่มเพลงยังมีฉันเนะี่ยมาให้ให้เกากีตาร์ประมาณนี้ขอบคุณครับแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแพทเทิร์นอะนะผมต้องนั่งดูยูทูบอยู่เพราะว่าอันนั้นคืออาจารย์สอนกีตาร์เขาสอนผมมาแต่ผมยังจับไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าเขาบอกให้ผมอย่างนี้อันนี้คือแบบว่าแค่เกากีตาร์แค่ท่อนในนี้มันนะได้ล้ครับยังไม่ช้ำนะยยังไม่ช้ำนะ เริ่มเริ่มแต่ผมยังยังยังไม่ช่างบ่ตีออกตีออกต่อไปนีนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เข้าใจจุดแพทเทิร์นสองมันบ่ะ ไปเลยนะครับอินไปสุบังมอหครับเต็มแล้วครับหายดีแล้วครับนี่เต็มนี่เต็มชี้นี่นให้หมอหน่อยครับนี่ครับเท่อดเร,เริ่มใช่เป็นทอดเริ่มครับปุ๊บปุ๊บปั๊บเ<ม>อาลงครับในสองสองสองห้าหกแตงกวา ว่าครับพี่หล่อห่องอครับลงไหนอาเอาไปเละเองว่างอีกกิโลว่างอีกมันยังไม่ครบโลหกหรอห้าโลห้าโลห้าโลไอการตัวว่างก่โลอะตัวว่างก็ว่างยี่สิบปับไปแล้วปับไปแล้วห้าบเอ็ดครับขปเไปนี่จะขับอย่างอันน้ยังไม่หมด เอาเฮียรับเขาหมอลองครับครับเล้วมาฝึกก่อนนัฝึกก่อนเฮียแม่งยังไม่ช่ำป่ะแล้วปัญหาคือตอนนี้ดีแล้วยังไม่ได้แบบว่าดูดีก้ยนะดีแต่ต้องนั่งมองไอ้เฮียวายเด็กผีวายหายานะวายโลก กำลังกลับบ้านแกงครับจะไปแล้วทำไมเหรอหนือยอยู่หน้าบ้านแกงอ่ะกำลังกลับไปกำลังกลับไปหนูจะกระโดดมีกระทืบโดนเรื่องกำลังไปกำลังไปกำลังกลับบ้านแกงตีนมันเข้าซอยหน้าไปชนแม่เต็มให้แม่เต็มเลยเราเราจะพาเราเราจะพา ต้อตีนได้บอกให้เนี่ยนะไปชะลอรู้มึงเล่นกับมันเดี๋ยนะไปแม่งกับน้างโรงพยาบาลดิอะนนี้มันออกรูเล็กแล้วมันต้องยาวเลยมันจะออกรูเล็กรูที่รถออกได้คันเดียวอะลงเออรูนี้มันออกไม่ได้

มันหายไปไหนแล้ววะเฮียไม่หายไปไหนวะมันหายไปไหนแล้ววะเร็วขนาดเลยวะเฮียสิ่งศักดิ์สิทธ์อยู่ในพวกอยู่ใช่หรออยู่เอออยู่ในหัวเหลืองๆมึงแกล้แกล้หลอกกนแกล้พูดว่าหายไปไหนวะอยู่ในพวกมึงคนร้ออยู่ยุ่งปะยุ่งเราหาไม่เจอเว้ยเฮียไปไหนวะไอ้สัตว์หายไปไหนแล้ววะ ายไปไหนวะหลววิปเปอร์นะผู้นี้ไไนไไนฮเฮ้ยมันหายไปได้ไงไวเชี่อเหลือเชื่อบ้าน่ะตายอีะ <c oughs> น่าอะไ,ไนวะรถพังไอ้หลงไอ้ห <c oughs> ลงรถพังรถพังแล้วรถพัง มันหายไปไหนละวายเฮียเออไอ้ออมันหายไหนวะมันวิ่งเร็วจังวะไอสัตว์ายกับวายเฮียว่างหายไปไหนวะายเฮียไม่เจอไม่เห็นเลยเฮ้ยมันเร็วขนาดเหรอวะเออเร็วจัดเลยอ่ะมันเร็วจี๊ดไอเฮียมันหายไปเลยกูหาไม่เจอเนี่ยหายไปไหนวะเห็นเถอะ์ไม่ใชไม่รับตายแน่เอ็นเตอร์หายไปไหนวะ <c oughs> นี่อันี้กลับบ้านเลยสัตว์ เออจูถล่มมันอยู่ยาจกจริงเหรอเออมียาจกอะไรกอดไปไหนอ่ะแชทแน่เลยกูว่ารถกลับไปรถหรอปะรถรถขึ้นดิช่า่าไงนะมาไงว่าไงว่าไงมาบ้านเามาเลยจะไปแล้วจะไปนอนแล้วไปพักแล้วมาตีสามเองอ่ะตีสามสำหรับแต่ละคนไม่เท่ากันเราเพิ่งมาแบทุกเลย เขาอดอะไรอย่างนี้พรุ่งนี้รอค่อยมาเอาก็พรุ่งนี้มาค่อยมาเอาไม่เอาจะถ้าไม่เอาก็ไม่ได้อย่ามาตามใจแต่ตัวเองทั้งวันไม่มาเออนักยิ่งไปยิ่งไปเรื่อยยิ่งไปเรื่อยอยากได้พรุ่งนี้ก็มาแล้วก็มาเอาให้อยากได้พรุ่งนี้ก็ต้องมาโอเคยไหมสองหลังสองหลังไม่เจอรอเย้ไหมคิดมากอ่ะชกชนะเอาไปเลย มาดิมาตอนนี้เลยมาเอาเปล่ามาดิตอนนี้เลยมามาดิมาดิมาดิเล่นเลื่อนไม่เต็มมึงมึงซื้อรูบี้พี่เฉินดิไม่เต็มไม่ถึงก็ตอบมาไอเกเข็มทิศอะไรเจ้าอะไรเจ้าอะไรเจ้าอะไรเอาไจะยืมพวกของเข้ามาเฉยครับเอาเกียนจะคุยเลยครับประมาณนี้มันถึงลูบี้เหรอพี่มีเออพี่มีสิบแปดเมตรเจ้ากี่เมตรไม่เป็นไรเอาหุงเจ้ากี่เมตรแล้วก็แบ่งไปดิ ันีทำไมเลืองต้องใช้อะไรอปะป๊ายังจะมาต่อยกันหนูเรื่องนี <ok ้ฉันอยากมาโม้บ <ah ้าเดี๋ยวโอเคโอเคมานะมาหมัอนเขี้ยวอ่ะแปลว่าต่อให้ใช่ไหมต่อให้ใช่ไหมต่อให้หรอต่ให้สิมาอุ้ยอุ้ยเอ้าดีเผลออุ้ยเมาเลยสีขาอ่อนโอ้ยยังรถแตกเลยฮอลลูพอลูกทะเลาะกัน

จกไม่ได้ด้ยพี่ของเขาดีวะของเขาเนียนวะโอ้ยเก่งเลยวะต้องยแปนะพี่เรสมันกวขวดเงินอีกสิล้านใส่ไเนี่ยวอทคอยรหมือเวิาเหรียญที่ไหนไปเิี่ผมไของพี่มานะผมบอกก่อนพี่ได้ยินเราจะไปหาหมอหรือเราจะเอดีเลยเก็ตเตอร์หมอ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 หม สีเหลืองแล้วไอ้พรเปย์แห๊บนึงตู้พี่ตู้แล้แล้วผมจมน้ำเกิดแล้วระยำอีจ้าโอ้โหเบิกมาพังเลยช่างทำคันนี้หน่อยครับช่างคันนี้นะครับรถกูหายไปแล้วได้ครับอันนั้สองเนี่ยครับได้ครับยังยังสองล้อกระเป๋าเลยเนี่ยโอ้ยแล้วผมพังน้ำหนึ่งพี่ อันเขียนเขียนได้เปล่าเครื่องระเบิดเลยัทั้งหมด550ข้าใส่ล้อที่มีรถป่ะล่ะ50มีมีมีโอเคเอาไปแล้วพี่แหละคันนี้ไม่ระเบิดไปละเฮ้ยเราเราซ่อมรถพี่บ้างอ่ะคนใช้ชีพเป็นใคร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 ขับขับรถพี่ไปวะมาแล้วพี่อยากต่อยเล่นไว้สัตว์พี่เฉลี่เยยางเมื่อกี้ได้ป่อยกันนะ แต่ยางแต๋มันคิดว่าไงอะแล้วตอนจะตอนจะตอมต้องตอมที่ไหนอ่ะที่บ้านไงในบ้านในบ้านนะแน่ใจนะเข้ามาไม่โดนสตีนถูกไหมประตูมันล็อกเข้ามาเอ้านี่มีเปลี่ยนรถแล้วเหรอใช่ก็ได้ยังเป็นสองอยู่เลยไม่ใช่เหรอใช่พี่ไปขโมยใครมาเนี่ยขโมยพี่เซมาเอาแล้วกันนั่นนะพี่เซขายไงอ๋อขายจริงเหร What do you... to... i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy the, this legacy you gonna see what's left of me you gonna see success in me you ain't seen the rest of me. i just wanna be the best at what i know